ทำพิธีเปิดงานโดยที่ท่านประธานในพิธีและท่านประธานของการจัดงานจะร่วมกันลั่นระฆังนะคะเป็นการเริ่มต้นสัญลักษณ์ของการจัดงานนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ สัญลักษณ์ของการยกทัพจัดให้นะครับด้านหน้าเวทีเตรียมความพร้อมนะครับเดี๋ยวเราสองคนจะเป็นต้นเสียงในการให้สัญญาณเพื่อเข้าสู่พิธีเปิดงานแม็คโครโชห่วยออนทัวร์ยกทัพจัดให้ที่เชียงใหม่นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วละค่ะโดยตอนนี้จะขออนุญาตค่ะให้ท่านพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยคุณวีรชัยนะคะได้จับไว้ที่สัญลักษณ์ไว้ที่ระฆังกันก่อน
ใช่แล้วนะครับ
ถ่ายภาพที่ระลึกกันก่อนขออนุญาตทุกท่านมองกล้องตรงกลางส่งรอยยิ้มของความสุขค่ะที่เราจะส่งมอบให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่แล้วก็ชาวเหนือทุกทุกท่านด้วย
ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นพลังให้กับชาวโชห่วยในจังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงถ้าพร้อมแล้วเราสองคนจะเป็นต้นเสียงในการให้สัญญาณเพื่อเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนับพร้อมกันจากห้า
ห้า
สี่ สาม สอง หนึ่งเชิญครับ
และนี่คือสัญลักษณ์ของการจัดงานของเรานะคะและการเปิด
เริ่มต้นยกทัพอย่างเป็นทางการแล้วนะครับตลอด ห้า วันกิจกรรมมากมายทีเดียวสำหรับชาวโชห่วยนะครับและช่วงนี้ขออนุญาตนำระฆังนะครับเคลื่อนออกเพื่อถ่ายภาพในลำดับต่อไปนะครับในช่วงของการยกทัพให้กับชาวโชห่วยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับในช่วงของการบันทึกภาพนะครับเรามีแขกคนสำคัญของเราขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณปรกิตสายหัสดีครับท่านกรรมการเลขาธิการหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เรียนเชิญท่านทางด้านบนเวทีร่วมบันทึกภาพที่ระลึกค่ะ
เก็บภาพร่วมกันนะครับในโอกาสสำคัญนะครับที่เราพร้อมจะเป็นกำลังสำคัญให้กับชาวโชห่วยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงด้วยกิจกรรมมากมายทีเดียวนะครับ
เช่นเดียวกันค่ะขออนุญาตมองกล้องตรงกลางและส่งรอยยิ้มนะคะของความพร้อมที่เราจะมายกทัพแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะจัดหนักความคุ้มจัดเต็มกำไรจัดให้มิตรแท้โชห่วยส่งรอยยิ้มเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ ครับและลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการบันทึกภาพเพิ่มเติมนะครับขอเรียนเชิญคุณวิไลรัตน์เจริญใหม่รุ่งเรืองครับรองผู้อำนวยการฝ่ายความยั่งยืนให้เกียรติบันทึกภาพด้านบนเวทีครับ
เรียนเชิญค่ะ
และในโอกาสนี้นะครับเรียนเชิญคุณธนวัฒน์ถาวรเศรษฐวัฒน์ผู้จัดการอาวุโสบริหารฝ่ายขายประจำภูมิภาคนะครับ
เรียนเชิญทางด้านบนเวทีนะคะ
เก็บภาพร่วมกันนะครับ เช่นเดียวกันมองไปที่กล้องกลางเลยนะครับ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้จัดการทั่วไปนะครับแมคโครสาขาต่างๆที่มาร่วมเป็นเกียรตินะครับขอเชิญสาขาสกลนครครับ
เรียนเชิญทางด้านหน้าเวทีค่ะ
สาขาลำพูนครับ เรียนเชิญผู้จัดการทั่วไปจากแมคโครสาขาเชียงใหม่สองหางดงครับ
เรียนเชิญทางด้านหน้าเวทีนะคะ
เรียนเชิญจากสาขาแม่ริมครับ พร้อมด้วยสาขาลำปางครับ สาขาฝางครับ สาขาพิจิตรครับ
เรียนเชิญค่ะ ทางด้านหน้าเวทีเลยค่ะ
เรียนเชิญผู้จัดการทั่วไปแม็คโครสาขาจอมทองครับ และขอเรียนเชิญผู้จัดการทั่วไปจากสาขาสิริมังคลาจารย์ครับร่วมบันทึกภาพครับ
เรียนเชิญเลยนะคะ
เก็บภาพร่วมกันในโอกาสสำคัญนี้นะครับ
เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
ขออนุญาตให้ทุกท่านนะคะ มองกล้องของช่างภาพของเรากล้องตรงกลางกันก่อนนะคะ แล้วก็ในการจัดงานครั้งนี้ตลอดการจัดงานทั้ง ห้า วันค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ นอกจากที่เราจะจัดกิจกรรมกันอยู่ที่แม็คโครเชียงใหม่นะคะ สาขาซูเปอร์ไฮเวย์แล้ว
ครับ
สาขาต่างๆ ในพื้นที่ใกล้เคียงในภาคเหนือ ก็จะจัดกิจกรรมดีๆ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ
กิจกรรมมากมายทีเดียวนะครับร่วมด้วยพันธมิตรทางธุรกิจของเราก็จัดเต็มเลยนะครับช่วงนี้มองไปที่กล้องกลางได้เลยนะครับแล้วก็ยิ้มสดใสแจกพลังให้กับชาวโชห่วยในพื้นที่เชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะครับรวมไปถึงทักทายคุณผู้ชมที่อยู่ในไลฟ์กับเราด้วยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ใช่แล้วนะคะ ท่านผู้ชมที่กำลังชมการถ่ายทอดสดของเราก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ
ตอนนี้จะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทุกท่านนะครับโบกไม้โบกมือให้กับกล้องของเราหน่อยนะครับเอาหนึ่งสองสามด้านหน้าเวทีปรบมือดังๆให้ด้วยนะครับ
ส่งกำลังใจให้ค่ะ
ครับและในโอกาสนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้จัดการทั่วไปแม็คโครสาขาต่างๆนะครับที่มาร่วมเป็นเกียรตินะครับขอเชิญ พักผ่อนกันก่อนนะครับ
เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ทุกท่านยังอยู่กับเราด้านบนเวทีเพื่อบันทึกภาพร่วมกับพันธมิตรทางธุรกิจของแม็คโครที่ให้เกียรติสนับสนุนการยกทัพของเรากับแม็คโครโชห่วยออนทัวร์ครับโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญผู้สนับสนุนนะครับเรียนเชิญผู้บริหารจากบริษัท Procter and Gamble Trading จำกัด พี แอนด์ จี
เชิญทางด้านบนเวทีร่วมบันทึกภาพที่ระลึกค่ะ
เรียนเชิญผู้บริหารจากบริษัทเนสเล่ไทยจำกัดเนสเล่ครับ
เรียนเชิญทางด้านบนเวทีค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญผู้สนับสนุนจากบริษัท Unilever ไทยเทรดดิ้งจำกัด Unilever ครับ
เช่นเดียวกันค่ะ เรียนเชิญทางด้านบนเวทีค่ะ
และอีกหนึ่งพันธมิตรที่แนบแน่นของเรานะครับบริษัทไทยน้ำทิพย์คอมเมอร์เชียลจำกัดโค้กครับ
เรียนเชิญทางด้านบนเวทีได้เลยนะคะ พร้อมกันนั้นค่ะ ขอเรียนเชิญผู้บริหารนะคะ จากบริษัท ดี เค เอส เอช ประเทศไทยจำกัดผลิตภัณฑ์อิชิตันค่ะ เชิญทางด้านหน้าเลยนะคะ พร้อมด้วยบริษัท ไอ พี วัน จำกัดกับผลิตภัณฑ์ไฮยีน
ด้านหน้าเวทีได้เลยครับ
ขอเชิญบริษัท Suntory PepsiCo Beverage ประเทศไทยจำกัดผลิตภัณฑ์เป๊ปซี่
รวมไปถึงผู้สนับสนุนของเรานะครับจากบริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัดผลิตภัณฑ์เลครับ พร้อมด้วยซีโนแปซิฟิกเทรดดิ้งไทยแลนด์จำกัดผลิตภัณฑ์พริงเกิลครับ บริษัทฟอนเทียร่าแบรนด์ประเทศไทยจำกัดผลิตภัณฑ์แอนลีน บริษัทฟรีสแลนด์คัมพิน่าเฟรชประเทศไทยจำกัดผลิตภัณฑ์โฟร์โมสครับ และในโอกาสสำคัญนี้นะครับขอเรียนเชิญผู้บริหารจากบริษัทคอลเกตปาโมลีฟประเทศไทยจำกัดผลิตภัณฑ์คอลเกตครับ และลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญผู้บริหารจากบริษัทโคล่าเรลเทรดดิ้งจำกัดผลิตภัณฑ์ อาร์ เจ ครับ
พร้อมกันนั้นนะคะ ขอเชิญตัวแทนค่ะ ผู้บริหารจากบริษัทมาลีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดค่ะ ผลิตภัณฑ์น้ำผลไม้มาลี ขอเรียนเชิญค่ะ ผู้บริหารจากบริษัทคาโออินดัสเทรียลประเทศไทยจำกัด ผลิตภัณฑ์ลอรีเอะค่ะ ขอเรียนเชิญผู้บริหารจากบริษัท Modern Trade Management จำกัดผลิตภัณฑ์ S ขอเรียนเชิญผู้บริหารจากบริษัทสุขสมบูรณ์น้ำมันพืชจำกัดผลิตภัณฑ์ทับทิม ขอเรียนเชิญผู้บริหารจากบริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัดผลิตภัณฑ์ไวไว ขอเรียนเชิญผู้บริหารจากบริษัทดานอนสเปเชียลไลท์นิวทริชั่นประเทศไทยจำกัดผลิตภัณฑ์ไฮคิว และขอเรียนเชิญผู้บริหารจากบริษัท Suntory Beverage and Food ประเทศไทยจำกัดผลิตภัณฑ์แบรนด์ซุปไก่สกัดขอเสียงปรบมือให้กับพันธมิตรทางธุรกิจของทางแมคโครด้วยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับแมคโครโชห่วยออนทัวร์ยกทัพจัดให้จัดหนักความคุ้มจัดเต็มกำไรจัดให้มิตรแท้โชห่วยที่จังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้ด้วยนะครับเพื่อชาวโชห่วยเพื่อชาว ร้านค้าปลีกรายย่อยทุกท่านจะได้รับประสบการณ์ดีๆแล้วก็โปรโมชั่นเด็ดๆจากพันธมิตรของเราด้วยนะครับทุกท่านมองไปที่กล้องกลางได้เลยนะครับ
และส่งรอยยิ้มที่เต็มที่ที่สุดเต็มใจที่สุดที่เรายกทัพมาจัดกิจกรรมกันในครั้งนี้ค่ะ
ใช่ครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ร่วมแบ่งปันประสบการณ์ดีๆและเรื่องราวดีๆขอเชิญทุกท่านยังอยู่กับเรานะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการบันทึกภาพเคลื่อนไหวนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ครับเอาล่ะตอนนี้ผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับโบกป้ายได้เลยนะครับส่วนด้านบนเวทีโบกไม้โบกมือให้กับคุณผู้ชมของเราด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
นี่คือผู้สนับสนุนที่อยู่เคียงข้างกับแมคโครนะครับในการจัดกิจกรรมดีๆครับ
และยังคงผนึกกำลังนะคะในการนำสินค้าทั้งอุปโภคบริโภคมาจัดจำหน่ายกันในราคาพิเศษค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการรวมถึงร้านโชห่วยในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ภาคเหนือทั้งหมดด้วยค่ะ
โอกาสนี้ขอเสียงปรบมือดังให้กับท่านประธานในพิธีด้วยนะครับท่านพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่นะครับพร้อมด้วยแขกพิเศษของเราคุณปรกิจด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับลำดับต่อไปนะครับท่านกนกรัตน์ยุติรัตน์นะครับพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้เยี่ยมชมการจัดงานแมคโครโชห่วยออนทัวร์นะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ร่วมด้วยคณะผู้บริหารนะครับพร้อมด้วยคุณปรกิจสายหัสดีกรรมการเลขาธิการหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่โดยมีประธานการจัดงานของเราคุณเวชัยตู้วชิรกุลได้นำคณะผู้บริหารและแขกผู้มีเกียรติเยี่ยมชมงานนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะและโอกาสสำคัญนี้นะคะทุกท่านคะขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานในพิธีประธานการจัดงานและผู้บริหารของเรารวมไปถึงพันธมิตรทางธุรกิจของทางแมคโครดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับและช่วงนี้จะเป็นการเยี่ยมชมงานนะครับโดยเราสองคนนะครับก็จะได้นำเสนอข้อมูลนะครับและบรรยากาศของงานให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ที่นี่และอยู่ในไลฟ์กับเราทาง Facebook ของแมคโครด้วยนะครับ ขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดเป็นอย่างสูงเลยนะครับกิจกรรมของเราเนี่ยมากมายหลากหลายแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ตอบโจทย์